มาขายอะไรแล้วแก
ขายข้าวเหนียวขายข้าวเหนียว
อ๋อขายข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวห่อ
อันนี้ขายขนมเช้า
ใช่ใช่ขาย
อ๋อ ตลาดสดบางระกำ เอา พ่อค้า ขายทุกวัน
ครับผม
อ๋อ มีมีเมนูอะไรบ้างวันนี้
มันมีเหรอครับมีเยอะครับ มีผัดวุ้นเส้นมียำผัดพริกถั่ว
อ๋อ นี่ ก็ เนี่ยเหรอ
ครับผมแกงหน่อไม้ต้มดอกกล้วย
ขายทุกวันมาซื้อได้
เดี๋ยวนี้คนเงียบ
ทุกเช้าทุกเย็น เงียบ ร้านผมก็เงียบเหมือนกัน ครับตลาดสดเช้าวันนี้ช่องนาคบัว อันนี้เจ๊ ก๋วยจับ แกง ขายดีไหมครับ
ขายดีจ้า ดีเวลามีคนเวลาไม่มีคนก็ไม่ดี
อีกที โตโตใหญ่เลย
บอกมีไหมตลาดบางกำมาสิบบาท
ถุงละสิบบาท กับข้าวสิบบาทจ้า
ถุงละสิบบาททั้งหมดเลยใช่ไหม
ถุงเล็กสิบถุงใหญ่ยี่สิบนี่เยอะแยะ
อ๋อ
มาชวนชมหน่อยสิ
โอ้ พ่อค้าที
นี่
มาติดต่อได้เนาะ รับรับรับงานเลี้ยงไหม
รับจ้า
งานเลี้ยงก็รับนะเจ๊บัวลอยครับตลาดสดบางระกำเช้าเช้า
รับงานเลี้ยงจ้า จัดเอกอะไรก็รับหมด
จัดเบรกก็แล้วนะ ติดต่อได้
ติดต่อได้เลยจ้า
ไม่แพงไม่แพง
ติดต่อเลยจ้า ศูนย์แปดสองแปดแปดสองเจ็ดศูนย์ศูนย์สี่
เอาเอาใหม่ใกล้ๆใกล้ๆ
ศูนย์แปดสองแปดแปดสองเจ็ดศูนย์ศูนย์สี่จ้า
เจ็ดศูนย์ศูนย์สี่
ติดต่อได้
ขอบคุณครับ
หลายเพจบ้านเราไง
อ่า
พี่
ใช่ใช่
โน่นนะขนมจีนนะ
ขนมจีน ขนมจีนบ้านเราบางระกำ ตลาดสดเช้า นี่ครับ ตลาดสดยามเช้าเช้า บางระกำเราวันนี้ มีเจ๊พวง
เออจะทำไมคะ
เจ๊พวงว่องกระได
จ้า ไม่มีงานทำแก่แล้วก็ต้องมาทำแกงขายนี่แหละค่ะอาชีพ
แกงแกงอะไรบ้างเอา
มีแกงส้มมีแกงปลาจ่อมมีแกงกบมีแกงจุจีปลาขยงปลาเกลือทอด
อ๋อ ปลาเกลือทอด มีหลายอย่างติดต่อได้
จ้า จ้าได้เลยจ้า
ตลาดสดบางระกำ เช้า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คนไม่เยอะ
โอ้เดินชนกัน
เดินชนกันไหลตลกเลย อ๋อขายอยู่ตรงนี้
ขายเขา
ขายใครของใครอะ
ของลูกตัวน้อยอ่ะ
ตัวน้อยไหน
น้อยที่เป็นกรรมการอะไรวัดอ่ะ
มันก็ทายกกันเหรอ
มันก็ทายก
อ๋อ
เหมือนเดิมไม่ไปไหนได้
ตั้งแต่เด็กสาวจน ชราวัย
ใช่ เอาล่ะ
เท่าแก่เท่าแก่จะไปไปไม่ได้เอาเชิญเลย
ไปตลาดเอาให้สวยๆนะสีไฟ
ตลาดสดบารกรรม คนเต็มเลยครับคนเต็มตลาดเลย เดินหลบกันไม่ทันเลยครับ คนเยอะวันนี้เสาร์ วันเสาร์คนจะน้อยหน่อยครับท่านผู้ชม ตลาดสดบารกรรมครับ เช้าเช้า ครับ YouTube ช่องนาคบัวครับ ยูทูบเบอร์ ขายดีไหมพลอย ขายได้คนคนทำไมเยอะอย่างเงี้ยวันธรรมดาคนเยอะไหม วันธรรมดาก็เหมือนดี
พออยู่ได้จ้ะ
ดีกว่าวันเสาร์อาทิตย์เหรอ
ได้พออยู่ได้เหมือนกันแหละ
ไม่ได้มาถ่าย
ไม่ได้มานานแล้วว่า
นานแล้วว่า
วันนั้นวันแม่ไม่มา
วันแม่คนเยอะเหรอ
คนเยอะแล้วก็ขายของดี
อ๋อ
ยังนึกถึงพี่เลยพี่ไม่มา
อ๋อ
เต็มเลยนะยาวยืดเลย
ขอบคุณแม่ค้ามากนี่ครับตลาดสดบารกรรมทุกเช้า บรรยากาศจะเป็นแบบนี้ คนคนนี้มันหายไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม เมื่อก่อนมันจะแน่น
พี่
<laughs> เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอโอ้โห หายเยอะเลยนะครับ
เขาก็ไม่มีจะใช้จะจ่ายกันมั้ง
เศรษฐกิจไม่ดีเนาะ
จ้าเราก็คอยอยู่ของเราไป
แปดเก้าปีที่ผ่านมา
ว่าว่าแย่นะโควิดนะโควิดดีกว่านะ
โควิดยังดีกว่าเหรอ
จ้าอีกสามปีนะ
อ๋อ
ที่สี่นี่แย่เยอะ
หนักเลย
จ้า
โควิดไปแล้วเรายัง
ดูอ่า
ยังไม่ดีเท่าที่เดิม
อากาศเช้าๆแบบนี้นะคะ อากาศชุ่มชื้นหน่อยแล้วก็อากาศเย็นๆแบบนี้นะ อะไรรู้ไหมอะไรอ่ะเต้าหู้บางโข คุณจะกินบ่อยนะ เพราะว่าสสสเนี่ยเขาแนะนำออกมาว่าเป็นอาหารเสริมสร้างความหวานนะนั่นน่ะ อ่าปังโขนะปังโข ใช่แล้วก็โคนอ่ะปังโขอ่ะปังปังโข เราว่าไม่ได้ปังโขปังโขแต่ว่าเด็กๆยังไม่ได้ไปไหนอ่ะ ซื้อปังโข อย่าเที่ยงแรงแล้วกัน ทำไมนะเบาหวานจะเตือน ไม่กินไหน